ผู้ส่งอิทธิพลนะครับในกองถ่ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปท้าตีท้าต่อย
เฮ้ยเราต้องทำเป็นรายการเว้ย
เอารายการ
เอาไป
5 4 action
สวัสดีครับก็วันนี้เราอยู่ในการ Kiss Me TV ชื่อเล ต้องปิดออฟฟิศแล้ว เฮ้ยใจเย็น ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่หน้า Kiss Me เลยนะครับผมนี่ครับดูปากตรงนี้นะฮะมีนี่ยังไง
ตอนนี้อยู่
เรื่องราวเป็นไงเรื่องราวเป็นไง
ก็คือเป็นรักสามเศร้าของพี่น้องกับผู้ชายคนหนึ่ง
คนนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อ
ชื่อแก้มค่ะ
แก้ว
โอ้จบแล้วยังมันเป็นแก้มเกิมมาแล้วเหรอ
น้องแก้ว น้องแก้วเนี่ยเป็นแบบอะไรนะอีสาว
อีสาวซึ่งแอบชอบพี่เลนะฮะซึ่งพี่เลเนี่ยแกก็เป็นครีเอทีฟหนุ่มซึ่งแกไปชอบกับคุณแก้ม
นี่คุณดมครีเอทีฟ
อธิบายว่าคนนี้คือคนที่ไม่มีใครชอบเลยต้องยัดตังค์ร่วมกับ30,000เพื่อจ้าง
ให้บอก
ไปนั่งก่อน
ไป
พักผ่อนก่อน
นี่ครับ นี่เลยมีแก๊ง
ผมถามนะครับว่าโซดาอยู่ ผมกินเหล้าเข้มๆมัน
คนนี้เป็นตำรวจนะ
ตำรวจเป็นตำรวจที่ไม่เคยอยู่สอนอเลยครับ
พี่โป้งนะครับพี่โป้ง
เสือกเรื่องชาวบ้านเขาตลอดครับในฉาก
งูนะฮะอันนี้ผมจำได้คาหูคา
ตา
มีแค่นี้เหรอฮะเรามีนักแสดง
ไม่ไปด้านอื่นดีกว่าพี่ในปาน
พี่เนปานพี่เนปานทำหน้าที่อะไรในเรื่องนี้ครับ
มึงจะมาเขินอะไรตอนนี้
เฮ้ยแต่ว่าพี่เนปานรถแกดีกว่ารถแกดี
ตามผม
ขับ
เฟอร์รารี่มา นี่คนนี้มานี่ นี่ครับน้องแก้มครับ
แก้มน้องแก้ม
น้องแก้ว
แก้ม
ออกแก้ม
แก้มถูก
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่รู้ชื่อเหรอ
ขายกาแฟอยู่นี่ที่ Kiss Me Cafe วันวันหนึ่งโอ้โหขายดีถล่มทลาย
ครับผม
2 แก้วถ้วน
โอ้โห
ครับผม
ทำเป็นไหมฮะ
ไม่เป็นเลยสักแก้ว
ไม่เป็นเลยนะฮะ
ไปเช็ดมาถูไปถูมา
ค่อยๆไปช้าๆเดี๋ยวเจ้านายเราตาแดงแล้วตาแดงแล้ว
เฮ้ยผมหายว่ากูเมา ลุงผมเนี่ยจะเป็นเจ้าของบริษัทครับชบพบโชคโปรดักชั่นชบโพกก็ได้ชบโพกนี่จะเป็นอีกสาขาหนึ่งอยู่แคลิฟอร์เนีย
แต่จะขอให้ลุงพบโชคจุดไฟแช็กให้ดูหน่อยครับหลังจากผ่านไป7 เหยื่อ
อันนี้
ให้ดูตาแกนิดนึงตาแกเริ่มแดงแล้วนะ
ครับ
ไม่เมาไม่เมานะฮะ
โชไม่เมาอย่าไปลันละ
ลันลาลันลา
พลาดไม่ได้เลย
ทำไมครับ
มันมีคู่รักคู่หนึ่ง
ที่อยากเป็นพิธีกรวะ
ไม่ได้เป็นไม่ได้
ไม่หยุดเลยนะเนี่ย
ไม่ได้เป็นไม่ได้มันไม่ให้เสียเวลาเลย
ครับผม
เราจับฉลากเลยดีกว่ารายการ
ไม่มี
พาไปดู
ไม่มีลำดับเลย
คนที่พาไปจับฉลากอ้าวต่อไปนี้นะครับ
ให้ผัวผม
มันมีคู่รักคู่หนึ่งใน Kiss Me นะครับ
ครับผม
มันเป็นคู่รักที่พิเศษมากเขาเรียกว่ารักกันด้วยใจล้วนๆแบบว่าเพศสภาพไม่เกี่ยว เพศสภาพสภาพทางเพศ
ครับผม
ว่าทางเพศแปลว่าอะไร
เฮ้ย ผมแนะนำให้คุณคนแรกก่อนคุณแจ็คอันนี้เป็นสจวตหนุ่ม
ครับผม
ไปนิดนึง
ผมเอางี้ดีกว่าให้เมีย
LED ตัวเองด้วย
เมียเข้าไปเมียเข้าไป
นี่ที่ถ่ายอยู่เมื่อกี้
เป็ดครับ
ต้องมีจุกปากให้ดู
ต้องจุกปากด้วยเหรอ
จุกปาก
แต่ว่าอันนี้เราถ่ายเสร็จแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไร
เฮ้ยจริงดีกว่า
เดี๋ยวก่อนหัวจริง
รักกันจริงที่ไหน
ยังไง
เนี่ยแหละสองคู่นี้ที่ผมพูดถึงครับมันเป็นความรักที่แบบบริสุทธิ์ไร้ซึ่งเพศสภาพอยู่เหนือกาลเวลาไร้ซึ่งรูปลักษณ์ไม่เชื่อพิสูจน์กันดู
ผมอยากดูแล้วผมอยากดูแล้ว
ผมขอตัวอ้วกแป๊บ
คุณยังไงกันในเรื่องนี้ครับ
อะไรครับผม
ที่หึงกันใช่ไหม
นี่เป็นเมียนี่เป็นผัว
อ๋อแล้วไงแล้วไง
ผัวจะชอบอ้อย
ไม่ต้องพูดมากหรอก แสดงความรักเลยดีกว่า
รักบ้านแม่งแบบไอ้เหี้ยโวยวายเก๋ด้วยว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรคะ
ยังไงฮะเมื่อกี้
มีอะไรมีอะไร
เปิดว่าสามีคุณเนี่ยได้ไปจูบกับผู้ชายฮะคนนี้โอ้คุณบุษราคำ
บุญราคำเป็นสสแม่ฮ่องสอน
สวัสดีครับ
แม่ฮ่องสอน
ดีมาก
คิวยากค่ะคิวยาก
เขาจะเป็นคนตามทุกคนใน
พูดถึงใครครับเนี่ย
ตลอดตลอดญี่ปุ่นตลอด
นี่ไง4 โมงเย็นต้องขึ้นเครื่อง แล้วคนอื่นทำไง เฮ้ยแต่งตัวแต่งตัว
เฮ้ยพี่ครั้งสองครั้งก็ไม่แปลกนะ แต่นี่เป็นลูกคิวเลย
เลยมีอะไรที่ญี่ปุ่นไปทำไม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรนู้นเขาแล้วงานตื่นตัวนะ
ให้นางเอกถ่ายวะพี่
ก็ตอนนี้เดี๋ยวมีการถ่ายรูปหมู่กันเกิดขึ้นนะฮะ
ครับผม
โดยตากล้องเราน้องเฮวีเนี่ยนะครับเอาเลิกแล้วเย้
แล้วนะฮะทีมเสื้อผ้าของเรานะฮะ
หน้าทั้งผมเสื้อผ้าครับ เดี๋ยวท่านนี้
ครับผม
ท่านนี้
แกมาทุกวันนะ
มาทุกวัน
เก็บขยะตอนเช้าไป
บ้านคนเก็บพี่ตุ๋ยเป็นภาพกับ
นี่48ด้วยใช่ไหม
ครับผมอยากเอาเด็กมานานเก่ามาก
เก่ามากระลึกไม่ทันเลยวันนี้พี่ตุ๋ยด้วยนะครับที่ทำให้เรามาเจอกันนะฮะจะมีอะไรจะกล่าวกับชาว
ก็หวังว่าเราจะไปเจอ
ไกลไป
นะครับหวังว่าเราจะไปเจอเรื่องหน้านะครับผมครับ happy ครับ
happy มากๆ
วันนี้ปีใหม่
เรามาพูดถึง
พอดีไม่ได้เลยขาดไม่ได้
สังเกตดูว่าเจ๊ใหญ่ของเราจะดื่มเช่งชุนนะฮะ
วาย
วายดูใส่แก้วเหมือนเช่งชุน
ก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในโอเคสถานที่ความทรงจำครับผม